หยุนเช่อ ข้าเข้าใจความรู้สึกของเจ้า แต่ ทำไมล่ะ ทำไม ทำไม ทำไมท่านไม่ปล่อยให้ข้าจบชีวิตอย่างรวดเร็วและไม่เจ็บปวดล่ะ อย่างน้อยข้าก็ยังสามารถไปพร้อมกับนาง ข้าสัญญาว่าจะไปต่างโลกกับนาง แต่ทำไม ทำไมต้องกลายเป็นแบบนี้ด้วย หยุนเช่อ ข้าเข้าใจว่าเจ้ารู้สึกยังไง ความตายเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเจ้าวันนี้นอกเหนือจากการบ่มเพาะหรอ แล้วพ่อแม่ของเจ้า ภรรยาและลูกของเจ้า หรือสิ่งอื่นๆอีกนับไม่ถ้วนที่ทำให้ชีวิตมีความหมายล่ะ ตอนนี้เจ้าอาจจะต้องพยายามยอมรับความจริงข้อนี้ แต่สักวันหนึ่ง เจ้าจะตระหนักได้ว่าการยอมรับแง่มุมธรรมดาของชีวิต ครอบครัว ความรัก และความผูกพันนั้นสามารถนำมาซึ่งความสงบสุขและความสมบูรณ์อย่างเหลือเชื่อได้ กลับคืนสู่ชีวิตธรรมดา ไปซะ หากเจ้าสามารถผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปได้ เจ้าจะไม่เพียงแต่แข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น แต่ยังได้รับชีวิตใหม่ด้วย มันจะเป็นนิพพานอันแท้จริงของดวงวิญญาณด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าฟื้นคืนชีพ เมื่ออายุได้ 17 ปี ข้าได้เข้าร่วมประลองจัดอันดับวายุคราม และได้รางวัลชนะเลิศ
ข้าขอประกาศว่าแคว้นชางเฟิงชนะการประลองจัดอันดับแคว้นทั้งเจ็ดประจำปีนี้
เมื่ออายุได้ 19 ปี ข้าได้เข้าร่วมการประลองจัดอันดับแคว้นทั้ง 7 เอาชนะอัจฉริยะของ 6 แคว้น และสร้างความตกตะลึงไปทั่วทั้งทวีปลมปราณฟ้า เมื่ออายุได้ 21 ปี ที่งานพิธีของจักรพรรดินีปีศาจลวงตา ข้าได้ต่อสู้1 ต่อ 6 สร้างความหวาดกลัวแก่ตระกูลทั้ง 7 พลิกกระแสและช่วยตระกูลหยุนกับสายเลือดของจักรพรรดิจากอันตราย เมื่ออายุ 22 ปี ข้าสามารถข่มขู่ทั้งนิกายเทพหงสาได้ด้วยพลังเพียงคนเดียว และช่วยชางเฟิงจากสถานการณ์ความเป็นความตาย เมื่ออายุได้ 24 ปี ข้าได้เอาชนะซวนหยาด้วนเทียนที่บรรลุขอบเขตต้นกำเนิดเทวะ ช่วยทั้งทวีปลมปราณฟ้าและอาณาจักรปีศาจมายาไว้ได้ ได้รับการยกย่องให้เป็นบุคคลอันดับหนึ่งตลอดกาล
ช่างเหลือเชื่อ
ข้าจะยอมรับเจ้าเป็นลูกศิษย์สายตรงของข้า และมอบสายเลือดเทพของสายเหมันให้กับเจ้า ข้าหวังว่าเจ้าจะไม่ทำให้ข้าผิดหวัง เมื่ออายุ 25 ปี เมื่อข้าเข้าสู่ดินแดนเทพเจ้าครั้งแรก ข้าได้เอาชนะอัจฉริยะทั้งหมดของนิกายเทพของสาเหมัน และกลายเป็นศิษย์สายตรงของประมุขนิกาย ศิษย์หยุนเช่อจะดำเนินชีวิตให้สมกับเกียรติที่สวรรค์มอบให้อย่างแน่นอน ไม่ให้อาจารย์และนิกายผิดหวัง เมื่ออายุ 28 ปี ข้าเข้าร่วมชุมนุมเทพลมปราณแห่งภูมิภาคศักดิ์สิทธิ์ตะวันออก เอาชนะบุตรศักดิ์สิทธิ์ทั้ง 4 แห่งภูมิภาคตะวันออก ทำให้เกิดสายฟ้าแห่งภัยพิบัติ 9 ครั้ง และทำให้ดินแดนเทพเจ้าตกตะลึง
หลัวฉางเชิงพ่ายแพ้และตกอยู่ในอาการโคม่า
ทุกก้าวที่ข้าทำคือการสร้างปาฏิหาริย์ ปรากฏว่าข้าเอาชนะหลัวฉางเชิงได้ แต่ตอนนี้ข้ากลายเป็นคนไร้ค่าที่ไม่สามารถบ่มเพาะได้ มันมีความหมายจริงๆหรอที่จะใช้ชีวิตแบบนี้ กลับมา แต่ก็ไร้ประโยชน์ จะมีคนรับขยะแบบข้าได้ไหม
พี่ชายผู้มีพระคุณ ผู้มีพระคุณ ไม่ว่าท่านจะเป็นพระเจ้าหรือมนุษย์ อัจฉริยะหรือขยะ ท่านจะเป็นผู้มีพระคุณของข้าตลอดไป
ใช่แล้ว หยุนเช่อ ไม่ว่าเจ้าจะเป็นเช่นไร เจ้าก็จะเป็นผู้มีพระคุณของเราตลอดไป
ใครก็ตามที่ประสบกับความขึ้นขึ้นลงลงเช่นเดียวกับเจ้าจะตกลงไปในเหวลึกแห่งวิญญาณ
ข้าไม่ได้ตั้งใจจะชี้แนะเจ้า แต่ข้าอยากให้เจ้ารู้ว่าตราบใดที่เจ้าต้องการความช่วยเหลือ ตระกูลเทพหงสาของเราจะอยู่เคียงข้างเจ้าเสมอ
อ่า
เออ ตอนที่เจ้าหมดสติ เจ้าตะโกนเรียกชื่อคนมากมาย ข้าเพิ่งรู้ว่าเจ้ายังมีความผูกพันและห่วงใยพวกเขาอยู่มาก เจ้าไม่สามารถจมดิ่งต่อไปได้
ขอบคุณผู้อาวุโสเฟิง
หยุนเช่อ เจ้ารู้หรือไม่ ในตอนนั้นบรรพบุรุษของเราได้ทำผิดพลาดร้ายแรงและถูกสาปโดยเทพหงสา พลังลมปราณของเขาถูกจำกัดให้อยู่ในขอบเขตลมปราณเริ่มต้นตลอดชีวิตที่เหลือของเขา เขาพาคนทั้งตระกูลมาซ่อนที่นี่ในตอนนั้น เหตุผลที่ข้าบอกเจ้าทุกอย่างก็เพื่อชดใช้บาปและปกป้องตระกูลของเรา ความจริงแล้ว บรรพบุรุษคือผู้ที่ทุ่มเทพลังและเสียสละเพื่อให้แน่ใจว่าเราจะมีชีวิตต่อไปได้ ความสูงที่เจ้าเคยไปถึงนั้นสูงกว่าความสูงที่บรรพบุรุษของข้าบรรลุมาก แต่เหวที่เจ้าตกลงไปนั้นยังมืดมนกว่าพวกเขาเสียอีก เพราะเหตุนี้ ความสิ้นหวังที่เจ้าจะต้องเผชิญจะยิ่งมากขึ้นเป็นร้อยเท่าหรือพันเท่า บรรพบุรุษของข้าไม่มีวันหนีจากฝันร้ายนี้ได้ พวกเขาใช้ชีวิตอย่างสิ้นหวังและจากไปอย่างเศร้าโศก แล้วเจ้าล่ะ จะเลือกจมดิ่งต่อไปเหมือนที่พวกเขาทำไหม?
ขอเวลาข้าหน่อย ข้าอยากไปตรงนั้นตามลำพังสักพัก ภูมิภาคเทพเจ้าตะวันตก อาณาจักรเทพมังกร ดินแดนต้องห้ามแห่งการกลับชาติมาเกิด
เป็นความจริงเหรอที่ทารกมารถือกำเนิดขึ้น
ไม่มีข้อผิดพลาด จักรพรรดิเทพทั้งสี่แห่งภูมิภาคเทพเจ้าตะวันออกไปยังอาณาจักรเทพดารา และต่อสู้อย่างดุเดือดกับทารกมาร เฉียนเย่เฟิงเทียน โจซู่ซือ และซิงจื่อคงต่างได้รับบาดเจ็บสาหัส เย่บูหยาได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิต เทพดารามากมาย เทพจันทรา ผู้พิทักษ์ และราชาปรมัณหลายองค์ก็เสียชีวิตในการต่อสู้ครั้งนั้น
งั้นตอนนี้เจ้ากำลังวางแผนที่จะส่งคนไปภูมิภาคเทพเจ้าตะวันออกเพื่อตามหาทารกมารเหมือนกันเหรอ
มันต้องเป็นแบบนั้น แต่ทารกมารที่เพิ่งตื่นขึ้นมานี่น่ากลัว หากหาไม่พบ
ทารกมารตื่นขึ้น น่าแปลกใจจริงๆ
เออ มีอีกเรื่องหนึ่ง เจ้ารู้ไหม
รู้อะไรเหรอ
หยุนเช่อเสียชีวิต และมีคนเล่าว่าเขาเสียชีวิตด้วยมือของทารกมาร แต่ไม่มีใครรู้ว่าทำไมเขาถึงไปยังอาณาจักรเทพดาราอย่างกระทันหัน และตามที่โจซู่ซือกล่าวไว้ เขายังผ่านเขตแดนวิญญาณดาราของอาณาจักรเทพดาราได้ด้วย แล้วเจ้ารู้ไหมว่าใครเป็นพาหะของการตื่นขึ้นของกงล้อทารกมารวิบัติ
เป็นใคร
เทพดาราล้างสวรรค์
ท่านแน่ใจเหรอว่านางเป็นผู้ถือครองกงล้อทารกมารวิบัติ
ทำไมเจ้าถึงถามคำถามนี้
ข้าหมายถึงนางไม่ใช่ผู้ถือครองกงล้อทารกมารวิบัติ แต่เป็นเจ้าของมัน
เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน หลังจากที่ทารกมารตื่นขึ้น คนกลุ่มแรกที่ถูกฆ่าคือผู้คนจากอาณาจักรเทพดารา หากเทพดาราล้างสวรรค์ไม่ถูกแย่งชิงทั้งร่างกายและจิตวิญญาณ นางจะสังหารเทพดารา ทำร้ายบิดาผู้ให้กำเนิดของนาง และเกือบทำลายอาณาจักรเทพดาราทั้งหมดได้ยังไง นอกจากนี้ กงล้อทารกมารวิบัติยังเป็นสมบัติลมปราณสวรรค์ ดังนั้นมันจะรับรู้ว่ามนุษย์เป็นเจ้านายของมันได้ยังไง
ก็อาจจะ
ว่าแต่หลิงเอ๋ออยู่ที่ไหน ทำไมไม่เห็นนางล่ะ
นางพบจุดหมายปลายทางของนางแล้ว ดังนั้นข้าจึงไม่สามารถเก็บนางไว้ได้อีกต่อไป ช่วงนี้ข้ารู้สึกสับสนเล็กน้อย และจำเป็นต้องเก็บตัวสักพัก ท่านต้องจัดการกับปัญหากองล้อทารกมารวิบัติ ดังนั้นท่านไม่จำเป็นต้องมาเยี่ยมข้าในอนาคตอันใกล้นี้
หากเจ้าชอบมีวิญญาณพฤกษาอยู่ข้างกาย ข้าจะไปหาวิญญาณพฤกษาอย่างหลิงเอ๋อให้เป็นไง
ไม่จำเป็น ท่านไปเถอะ คนหนึ่งยอมตายเพื่ออีกคน และอีกคนปลุกกงล้อทารกมารวิบัติให้ตื่น อารมณ์ของมนุษย์ช่างวิเศษมาก ว่านหุย การพบกันใหม่ระหว่างเจ้ากับข้าช่างแสนสั้นนัก ข้าไม่รู้ว่าชาตินี้ เขายังมีชีวิตอยู่หรอ
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ